เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ <laughs> Stop now กีฬากีฬาวิ่งเงิน <laughs> กีฬาวิ่งเงิน พุ่งมา เก็บต่อจ้ะทุกคน ทากกินหมดแล้วจ้ะทุกคน นี่กำลังเกิดวะนี่ ว่าทากกับหมูป่าจ้ะทุกคน เฮียเดีย Es war Gefäßchen hier จ้าทุกคน อันนี้คงไม่เอาแล้วทุกคนทากมันกินจ้ะ อันนี้ดอกใหญ่ๆงามๆทุกคน นี่กำลังออกจ้ะ ฝนตกแห้งคักจ้ะทุกคน เดี๋ยวทูเตอร์มิเตอร์ ดีจ้าซุ้มหนึ่งทุกคน
Get a picture before you pick all.
ยายทุกคนเก็บต่อจ้า เพียงามๆเลยทุกคน มันปิดหูไว้ทุกคน ฝนมันตกแห้งสงสัยมันจะออกมันห่อนตั้งแต่ฝนอะทุกคน มันจะออกจ้ะ อันใดบอดเป็นตะเอาก็เอาไว้มันเป็นเสื้อต่อไปทุกคน อ๋อ มาขโมยอีกแล้วนี่ฮะ มาขโมยอีกแล้วเจ้าเล็กก็ดีจะไตพิษยะ นี่จ้าทุกคน เดีย I think คอมฝนเลสมานนะเหลืองเออทุกคน งามๆใหญ่ๆจ้าบางดอกมันพี่น้อง อันใดบ่เป็นตาเอาก็บ่ไปจ้าทุกคน มึงดอกมันเนี่ย ดอกใหญ่ๆจ้าอันนี้ ก็เอาไว้มันเกิดอีกซะทุกคนนี่เนาะ บ่แม่นเอาไปล้างไปผานเอาไปแค่พอ ที่ว่ากินได้จ้า อันใดที่ว่าพอนั่นก็เอาไว้มันเป็นเสื้อต่อไปนะทุกคน จ้า ยายวีเอาเรื่องเอามีดมาทุกคน มาแวะมาเบิ่งเนาะวันเสาร์ <coughs> คือขนมปังนะทุกคนเนาะมึงนี่ งามจ้า แซ่บเลยทุกคนงามๆจ้ะทุกคน ตะอ้ออยู่ทุกคนนอนทากกินหมดนะทุกคนมึงเนี่ย ฝนตกแห้งคักเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยขาแม่เอา ไปซะ ตะอ้ออยู่ทุกคนนี่ เหลือเก็บนะจ้าซุ้มนี่ซุ้มเก็บยายหวีเก็บมาก่อนอัน ของใหม่จ้ะอันนี้เหลือเก็บอาทิตย์ ก่อนนั่นทุกคน นี่จ้ะ งาม อันนี้ก็ว่าได้ใหญ่ปานใดนะ ท่านได้ใหญ่ปานใดทุกคนงามจ้ะทุกคน จะวีถมไว้จ้ะ แล้วมันไม่ใช่ นี่ก็งามทุกคน สลัดผมไว้หลายอยู่นะ อันนี้ก็ใหญ่ ขาใหญ่ๆตันๆทุกคน โผล่มาจากขี้ดินเพียอุ้ยบางดอกมันทุกคน เฮีย ดอกใหญ่จ้า ขาต้องแบบนี้ทุกคนนี่ อุ้ย เป็นยังบุญจ้าเสร็จละเป็นยังบุญจ้ามองนี่ อันน้อยพูดทุกคน ถมไว้ มางวดหลังก็สิบ่เห็นอีกแล้วทุกคนนี่ยังงามจ้ะทุกคนพี่ เหลืองก็คือจ้ะ จ้ะ มันน้อยก็บ่เอานะทุกคน น้อยอะไรก็บ่เอาจ้ะ เฮ้ยมันเกิดเป็นเสื้อ ต่อไปทุกคน จ้ะละ น้อยจ้ะทุกคน ดอกอยากได้ดอกสิได้จ้ะนี่ งาม พี่น้องเบิ่ง ย่านเหยียบก็พ้องกันทุกคน จ้ะโอ้ยเบิ่งขามันทุกคน ขาใหญ่ยักษ์เลยจ้ะ งามมากทุกคน No more dear เออ อันนี้ว่ามันเหยียบมาแล้วแต่ทุกคนนี่เห็นบ่ เหยียบขาบักใหญ่จักยักษ์ทุกคน เพีย ได้กินย้อนจ้ะทุกคน เอาที่เก่าเวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิมฮะที่เก่าเวลาเดิมอย่า ฮะฮะฮะ ยังไม่ฟื้ม <laughs> นี่เก่าเวลาเดิมฝุ่น เก็บมาเรื่อยๆจ้ามันออกเนาะฝนมันแห้ง Over there no have Steinpilz เหรอเดี๋ยวเรามาเราไป Steinpilz wachsen da นะ บางแหน่ทุกคนงามๆจ้ะเพี่ย ตะเปาะตะแปะดีแม่พี่น้องพี่แม่ งามจ้ะนี่ กล่องยายวีก็บ่ค่อยเห็นหุงนะทุกคน จ้ะกำลังเกิดกันหลายนะทุกคนเนาะ เพี่ย ทุกคนได้วียายวีได้มาหลายกว่าหวดก่อนนั่นจ้ะ เต็มเลยยายวีสิทอดจ้ะทุกคน เฮ็ดเมนูสู่ฝรั่งเพิ่นกินเนาะ ขี้เหี้ยหลายจักหน่อยจ้ะทุกคนเพราะว่าอันฝนตกเนาะเมื่อคืนนี่ ฝนตกจ้ะ ล้างทำความสะอาดจักหน่อยจ้ะทุกคน ทำเมนูให้ฝรั่งมันกินนะทุกคน เราก็ได้กินด้วยเนาะ จ้า ขอตัวล้างก่อนจ้าทุกคนล้างทำความสะอาดจ้าทุกคนนี่จ้ายายวีสิเอาเห็ด ผสมกับชีสกับไอ้แป้งโกกิจ้าแล้วก็มีกุ้ยช่ายเนาะ กุ้ยช่ายเห็ดอันอิโนจิจ้าทุกคนอันนี้ยายวีจะกินน้ำพริกแหม ไปกินซุปเห็ดแหมทุกคน จ้า ซุปเห็ดแซ่บๆเนาะทุกคนเนาะ เอาปลาแห้งจ้ายายวีมีปลาทูอยู่นะแต่ว่าอยากใส่ปลาแห้ง สั่งปลาแห้งมาหลายพร้อมทุกคน เดี๋ยวซุปใส่ปลาแห้งจ้า จ้าทุกคนยายวีสิพามาเบิ่งส่วนผสมเนาะ จ้าแป้งทอดกรอบทุกคน แป้งทอดกรอบกับแป้งข้าวเจ้าผสมกัน แล้วก็มีอันนี้มีเห็ดเข็มทองนำทุกคนเห็ดเข็มทองแล้วก็กุ้ยช่ายเนาะกุ้ยช่ายอยู่สวนทุกคนผักหน้าร้อนเนาะ ยายวีก็ปรุงรสด้วยเกลือด้วยผงปรุงรสจ้าแล้วก็ น้ำมันหอยทุกคน แล้วก็มีชีสนำจ้าทุกคนนี่ มีชีสเดี๋ยวล้างนี่จักหน่อยก่อนยายวีขาตะเบาทุกคน จ้าแค่นี้จ้าผงชูรสน้อยนึงทุกคน ไข่ไก่พร้อมจ้าทุกคน ไข่ไก่พร้อมเนาะจ้าทุกคนคนให้เข้ากันจ้าทุกคน แล้วก็เตรียมกระทะไว้ เตรียมกระทะร้อนๆหน่อยนะจ้า เห็ดอันนี้ก็อร่อยอยู่แล้วเนาะทุกคนเห็ดอันอิโนกิเห็ดอัน อะไรนะเขาเรียกลืมชื่ออีกแล้ว เห็ดเข็มทองจ้าทุกคนก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ จ้าใส่กุ้ยช่ายไปหอมๆ ตำกระเทียมพริกไทยใส่น้อยนึงจ้าทุกคนลืมไปอีกแล้ว จ้าแค่นี้ล่ะ บ่มีหยังมากมาย เค็มๆนัวๆทุกคน จ้าประมาณนี้เนาะ เอาเก็บมาก็มาเฮ็ดกินบางเที่ยมันหลายเขาก็ให้คนอื่นนำแจกคนอื่นนำทุกคน งวดนี้เขาก็พอกินได้วีเฮ็ดป่นจ้ะทุกคน อาทิตย์หน้าเฮ็ดงานทั้งอาทิตย์เลย ก็สิป่นเห็ดกินจ้ะแซ่บๆเนาะทุกคนเนาะหาผักหามีมากินนำ จ้ะรอกระทะเดือดเนาะทุกคนเนาะยายวีจะเอาลงจ้ะจ้าทุกคนสีก็บ่ได้ฮะ เอาไฟปานกลางเด้อทุกคน ตอนแรกกระทะร้อนต้องจังเอาลงจ้ะ ไฟบ่มีหยังมากมายทุกคน ค่อยๆทอดไปไฟอ่อนๆปานกลางทุกคนบ่ถึงกับอ่อนจ้ะ ไฟปานกลาง ถ้าไฟแห้งไหม้จ้าเรียบร้อย ไหม้ก่อนสุกก่อนมีชีสนำเนาะทุกคนเนาะเห็ดเฮาก็จะบ่สุกจ้าทุกคน เดี๋ยวเรามารอกลับกันนะจ๊ะเนาะ เหลืองน่าทานไหม จ้ะ ประมาณนี้แหละทุกคน เป็นเมนูฝรั่งฝรั่งเนาะทุกคน ถ้าเฮาสิเฮ็ดแกงเฮ็ดป่นหยังฝรั่งเพิ่นก็กินได้อยู่จ้า แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่แซ่บคืออันอาหารบ้านเพิ่นเนาะ มีชีสมีหยังใส่แม่นบ่จ้า ฝรั่งก็ได้ เก็บเห็ดมาก็มาเฮ็ดสู่ฝรั่งกินทุกคนเลย ประมาณนี้จ้า ก็สิคือบ้านเฮาบ่ได้กินบักพริกบักพายก็สิบ่แซ่บจั่งซี้น่ะเนาะทุกคนเนาะ พริกพายปลาแดก เหลืองกรอบน่ากินบ่จ้าทุกคน มืดจ้าทุกคน บ่ได้เปิดไฟ เพราะว่ามีแสงอยู่เนาะ โอเคจ้า เหลืองๆ กรอบๆ วีทอดประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวไปนั่งชิมกันเนาะทุกคนเนาะ ชิมกับฝรั่ง ยายวีรอสักครู่เดี๋ยวก่อนจ้า น่ากินอยู่เนาะจ้าทุกคนเนาะ จ้า เหลืองอ่อยๆ ดีทุกคน หิวข้าวอยู่นะ ไปย่างป่ามาก็ได้ เก็บเห็ดมา